เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองรัชชา วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเซริโน ถึง ผมจะมาเปิดหน้ากาชาก็เถอะ แต่ผมไม่ได้เปิดเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าผมรอตู้ summer อยู่ยังไงล่ะ เดี๋ยวผมก็เปิดแน่นอนนะตู้ summer อ่ะ นี่เพชรเกือบ 20,000 ละ เดี๋ยวไปดูค่า status กันเลยดีกว่า ไปกัน เอาละครับมาอยู่หน้า status ของเซริโนกันแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเซริโนเป็นตัวละคร 3 ดาวนะ แล้วก็ค่า status พื้นฐานค่อนข้างจะต่ำเลยแหละ ถ้าเทียบกับ 3 ดาวตัวอื่นๆ ถือว่าน้อยเลยแหละ ก็ถึงจะน้อยยังไงแต่มันก็ skill แรงนะ ไปดู skill ดีกว่า skill แรกสร้างความเสียหาย 515% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมี ก็ทั้งสนามเลยอะรัศมีโคตรกว้าง แต่ใช้ค่าคอร์ส7ถือว่าเยอะไปนิดนะ ไปดู skill ดีกว่า
我が親衛隊、粛清対象はあそこだ。
skill พื้นฐานโจมตีใส่ศัตรูที่มีค่าโจมตีสูงที่สุด และลดต้านทานความเสียหาย critical 18.7% ทุก 40 วินาทีเป็นเวลา 15 วินาที ไอ้ skill เนี่ย มันไม่ค่อยดีเลยนะ มันโจมตีใส่ศัตรูแต่ไม่สร้างความเสียหายอ่ะ คือ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้อะอย่าอัพนะ skill เนี่ยโคตรได้ประโยชน์อะ skill ต่อไป เอ้ย ไปดู skill ดีกว่า ไปกัน skill ติดตัวเพิ่มค่าโจมตี 14% อันนี้เหมาะกับเซริโนมากเลย เพราะว่าค่าโจมตีของนางค่อนข้างต่ำอะนะ skill รอง เพิ่มค่าฟื้นฟู ค่าคอร์ส269 และเพิ่มอีก 77 ต่อนักเรียนเดดวินเทอร์ในทีม 1 เป้าหมาย ยกเว้นตัวเอง อันนี้ ผมว่าดีมากเลยนะ ทำให้ skill X ของนางใช้ได้เร็วขึ้น แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องใช้นักเรียนเดดวินเทอร์เท่านั้นด้วย ก็เลยทำให้ใช้ยากมาก ต่อไปการอัพดาวเซริโนเป็นตัวละครที่ เหมาะสำหรับตีบอสอะนะ ก็เลยคิดว่าให้อัพดาวไป 3 หรือ 4 5 ไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้า 5 จะเป็นพวก PVP จะดีกว่านะ สำหรับเซริโนการใช้งานจะเห็นได้ว่า เหมาะกับ อะไรดีเนี่ย ด่านนี้ก็น่าจะเป็นเหมาะกับด่านทะเลทรายอะนะ ด่านที่ 6 7 ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ อีกด่านก็น่าจะเป็น บอสชิเซสตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามอนมันจะมารอบด้านเลย ก็สำหรับเซริโนก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ เอาละไปดู L2D กันดีกว่า ไปละ วันนี้ไปละบาย
ひげのついた雪だるまを作ろう。